ครับพ่อแม่พี่น้องช่องอีสานหาอยู่หากินนะครับ เป็นบ่อปลาดุกอุยนะครับ แล้วก็สิมีอีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อถัดกันไปนะครับสิเป็นสิลงเป็นปลาดุกรัสเซียนะครับ ลงไว้บ่อละห้าร้อยตัวนะครับ พอดีมาปลูกแตงก็เลย ช่วงรอแตงนะครับ เลยหาเป็นอาชีพเสริมนะครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกดีครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้หน้าฝน ทุ่งนากับป่ามันนะครับ สวนแตงก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ฝนตกครับช่วงนี้ เบิ่งบรรยากาศลูกทุ่งครับ ตามทุ่งนาบ้านเฮาครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเลยนะครับช่องอีสานหาอยู่หากินนะครับ